พูดภาษาไทยได้นะแต่ว่าพูดไทยไม่ได้
ใช่
ก็ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นน่ะส่วนใหญ่ก็เรียนเขาก็สื่อสารกัน
ทางลาว อืม
แล้วฝั่งนู้นเขาถ้าเป็นฝั่งแม่น้ำอะ บางคนนี่แบบพูดได้หลายภาษานะ
อืมอืมพม่าได้
คือไม่ใช่ใช่ครับ
กะเหรี่ยงได้ไทยได
พม่ากะเหรี่ยงอังกฤษก็ได้ครับได้หมดเลย
้ อืม
เขาพูดได้หลายภาษา
แต่ที่มานี่ดูอังกฤษไม่ได้นะ
อืมเป็นกะเหรี่ยงกับพม่าอืม
ได้พม่ากับกะเหรี่ยง
เออชะโบนะ
อาชาโบชาโบเขาเรียนมาเขาจบคณะวิทยาศาสตร์เอกชีว
แต่เราว่าที่ใส่แว่นน่ะได้
วิทยา
ที่นั่งฝั่งเนี้ย
อืม
ได้เหรอภาษาอังกฤษเหรอคะ
อืม
น่าจะได้
เห็นพูดภาษาพม่า
เขา กะเหรี่ยง เคยอยู่
อืม
อืม
อืม เจ็ดเก้า เห็นอาจารย์วุฒิเขาบอกว่ามีแบบกะเหรี่ยงทางฝั่งทางฝั่ง ตรงนั้นแถวบ้านอาจารย์วุฒิเรียกอะไรนะ
สวนผึ้ง
ที่ตัวอำเภออะไรนะ
บ้านคา
บ้านไม่ใช่
ต้นบ่อ
บ้านมะขาม
ท่ามะขาม
ท่ามะขาม
ท่ามะขามเขาจะย้ายแบบอยากกลับไปอยู่ทางฝั่งกมปอะไรประมาณเนี้ยแบบอยากจะไปตั้งหมู่บ้าน ทางกมปเขาพูดอย่างนี้นะอาจารย์วุฒิอะวันนั้นเขา เขาพูดพูดอยู่ว่ากะเหรี่ยงตรงเนี้ยอยากจะข้ามกลับไปตั้งหมู่บ้านที่
แต่ก็ไปกันเยอะแล้วเนาะ
กมป
เหมือนจะไปก็ไปได้เลยไม่ไม่เห็นติดอะไร
อ่า
อืม ก็ไปกันเยอะ
ก็เหมือนกับว่าเคนยู ที่อันเนี้ยเหมือนกับต้องยังแบบทำได้เลยไหมต้องมีแบบเลือกผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้
จริงๆถ้าอยู่แถบบ้านเราก็
ได้เลยนะ
ข้ามไปที่
เรื่องผู้ใหญ่บ้านนี้พอพอเวลาข้ามจากฝั่งไทยไปเนี่ยเขาก็ฝั่งนู้นเขาจัดการ